สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้ออนไลน์ หรือการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับ วันนี้ผมมีแอปหาเงินฟรีที่เราไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะทำเงินได้นะครับ โดยที่นะครับอันนี้นะครับเป็นบิลที่ถอนเข้ามานะครับเข้าสู่บัญชี PayPal จากค่ายของ WinGame นะครับได้ชำระเงินให้กับคุณเป็นจำนวนเงิน 11.20 ดอลลาร์แคนาดานั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีนะครับที่สามารถถอนเงินได้ โดยที่เรานั้นไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนนะครับ เราทำคนเดียวหรือเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็สามารถถอนเงินได้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยว ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของ ANC ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็คอมเมนต์รหัสของตัวเองได้เลยครับเผื่อใครที่อยากแนะนำเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็แอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป big time นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคนะครับว่าเราจะเล่นยังไง โดยที่เราไม่แนะนำเพื่อน แต่ว่าได้คะแนนเยอะนะครับ หาคะแนนยังไงในแอปนี้นะครับ ในเกมนี้ให้ได้คะแนนเยอะโดยที่เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับ วันนี้ครับผมนะผมก็มีนะครับ2แอปในเกมนี้หรือ 2 เกมในเกมนี้ในแอปนี้ครับที่สามารถทำคะแนนได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในแอปเลยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์การสมัครหรือลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็กดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชี Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมนะหลังจากที่เรานะครับได้ทำการสมัครนะครับกับ Facebook แล้วไม่ก็เชื่อมต่อกับ Facebook เสร็จนะ สิ่งที่คุณต้องใส่นะครับก็คือเป็นรหัสแนะนำของเพื่อนนะครับก็มาใส่ตรงที่คำว่าบัญชีตรงนี้นะครับ มันจะมีบัญชี มันจะมีเมนูคือเมนูตรงนี้ เมนูธนาคาร เมนูรางวัล เมนู ticket แล้วก็เมนูบัญชีของฉัน แล้วก็เมนู wallet หรือกระเป๋า wallet นั่นเองนะครับ ก็กดที่เมนูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เมนูบัญชีของฉันก่อน นะครับ จากนั้นก็นะครับมันจะมีนะครับในส่วนของเมนูนะครับในการใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับ ให้เรานั้นใส่รหัสนะครับที่มีคำว่า P P ตัวพิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ 3614 P 3614นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ ก็โอเค แล้วก็เราก็ไปลุยกันเลยนะครับผมนะ ก็ในส่วนของเมนูนี้ก็จะมีเมนูย่อยต่อนะครับ ก็คือเมนู How it work อันนี้คือเป็นในส่วนของการที่เขาจะมาอธิบายวิธีการเล่นของแอปต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามเลยแล้วกันในส่วนอันนี้นะครับผม โอเค ส่วนเมนูอันนี้คือ Contact Rule ก็คือเป็นกฎระเบียบของเขานะครับ อันนี้คือการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่รหัสนี้ได้เลยนะครับ การที่เราแนะนำเพื่อนนะ ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็จะได้รับ 0.1 ดอลลาร์นะครับ 0.1 ดอลลาร์นะครับ ต่อคนนะครับ แล้วก็จะได้รับ ticket หรือตั๋วนะครับ ก็คือ 2,500 ใบด้วยกันนะครับ โอเค แล้วก็นะครับผมต่อมานะครับ ก็คือ setting นะครับ กดที่ setting เข้าไปนะครับผมนะ อันนี้คือเกี่ยวกับเสียงต่างๆนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้คือเป็นภาพโปรไฟล์ที่เราเชื่อมต่อกับ Facebook ของเรานะครับ ก็จะเป็นภาพโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมนะ วันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ หรือเทคนิคในการที่เราจะเล่นแอปนี้นะครับ ยังไงให้เรานั้นได้คะแนนเยอะนะครับ โดยที่นะครับวันนี้ผมมี สองเกมนะที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นได้คะแนนเยอะนะครับก็อย่างแรกนะเกมก็จะมีเกม อันนี้คือเกมนะ อันนี้คือเกมต่างๆเลยนะครับ ที่อยู่ในภายในแอปนี้นะครับ โอเค เกมแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือเป็นเกมที่เป็นคำว่า Galactic นะครับ Gateway นะครับ ก็คือเราบังคับยานอวกาศนั่นเองนะครับ ส่วนเกมที่ 2 ก็คือเกมวางบล็อกก็คือวางกล่องนั่นเองนะ Beaming Block นั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของเมนูต่างๆ นี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเลยนะ เมนูข้างบนสุดนี้คือเมนูธนาคาร เมนูธนาคารคือเอาไว้ในการที่เรานั้นจะฝากนะ ฝากอะไรฝากตั๋วนะ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ในธนาคารอยู่ที่ 130,000 ตั๋วนะ สมมติว่าผมจะฝากไปอีก 200 ตั๋วนะ ผมก็กดที่ deposit นะครับ แล้วก็กดที่ 102 ครั้งนะครับ 1 แล้วก็ 2 นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ เหลือเพียงแค่ 5,000 ตั๋วนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ให้หมดนะ ก็กดที่ 1,000 นะครับโอเค ก็สามารถที่จะฝากได้ครั้งละ 100 ครั้งละ 1,000 แล้วก็ครั้งละ 10,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูนะครับว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะครับผมนะ ในการที่เราจะได้ตั๋วนั่นเองนะ โอเค ถ้าเราจะถอนเงินจากธนาคารก็ ถ้าเราจะถอนตั๋วจากธนาคารก็มาที่ withdraw แล้วก็เลือกในการถอนนะครับ โอเค ส่วนเมนูรางวัลนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเมนูผู้โชคดีนะครับ แต่ละวันเขาจะสุ่มนะครับ ผู้โชคดีนะจากประเทศต่างๆนะ จาก user ต่างๆนะ ก็จะได้รับเหรียญรางวัลตามนี้เลยนะครับ เหมือนคนนี้ก็ได้รับไป 3,090 ดอลลาร์แคนาดานะครับ ก็เราก็ไปคูณด้วยเงินของไทยจะเท่ากับกี่บาทผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็จะมีคนเอเชียก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แคนาดานะครับ เม็กซิโก แล้วก็อเมริกานะครับผมนะ โอเค เมนูนี้คืออะไรนะ เมนูตรงนี้ก็คือเมนู ticket หรือตั๋วนะ เราสามารถใช้เมนูนี้ในการที่เราจะไปหา คะแนนได้นะหรือตั๋วได้เพิ่มนะครับ โดยการที่เรามาทำ offer นะ offer ก็คือว่าให้เรานั้นไปโหลดแอปอื่นนะ แอปที่อยู่ในค่ายของ WinGamer นะ อันนี้คือสมมติว่าเราไปโหลดแอปนี้นะครับ เราจะได้อีกประมาณ 5,000 ตัวนะครับ แล้วก็เรานั้นนะครับผมได้อะไร เรานั้นจะได้รับคะแนนเมื่อเราเล่นเกมนั้นคะแนนที่อยู่ในเกมนั้นก็จะมาสะสมในนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นอันเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะ โอเค สมมตินะครับ สมมติว่าผมนะครับ สมมุติว่าผมดาวน์โหลดแอปนี้นะ ผมดาวน์โหลดเสร็จนะ ผมก็ต้องทำเงื่อนไขที่เขาบอกนะ วันนี้เขาบอกว่า complete the part of ticket นะ ก็คือให้เรานั้นทำอะไรเขาเรียกเป็นเงื่อนไขของเขาให้สมบูรณ์ก่อน เราถึงจะได้รับคะแนน 5,000 คะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนโซเชียลโซเชียลก็คือการที่เราไปติดตามนะ follow นะเหมือนนี้คือไป follow Instagram ก็จะได้รับเมื่ออันนี้ไป follow Twitter ก็ได้รับอีก 500 คะแนน อันนี้คือไปทวิตบน Twitter จะได้รับไป 250 คะแนนนะครับ สมมติว่าผมกดที่ Twitter นะครับ อันนี้ผมยังไม่เคย follow นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวผมลองกดติดตามก่อนเลยนะครับ แล้วก็กดบวกด้วยเลยนะครับ ลืมไปเลยนะครับ อันนี้นะครับผมนะในส่วนของแอปนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ไปเข้าในแอปใหม่นะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้รับมาอีก 500 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าผมไปทวิตผมก็จะได้รับอีก 250 ตัวด้วยกันนะครับ โอเค เราก็ไปพูดออกนอกประเด็นไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนะก็เหลืออีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูการถอนเงินนะครับ กดเข้าไปเลยนะ เมนูการถอนเงินก็เราสามารถถอนเงินได้นะครับ ตั้งแต่ 10 ดอลลาร์ USD นะครับ หรือ 10 ดอลลาร์แคนาดานั่นเองนะครับผมนะก็ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 4 ดอลลาร์นะครับ ผมเคยถอนมาแล้วอยู่ที่ 21 ดอลลาร์นะครับผมนะ ก็เหลืออีกประมาณ 5.4 ดอลลาร์ก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับ โอเค เกมในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกก็คือ 1 เกม Beaming Box นะครับ กดเข้าไปเลยนะ ตอนนี้ผมมีอยู่คะแนนอยู่ที่ 546 ตัวด้วยกันนะครับ 546 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผมจะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เวลานะครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นนะ 6 โมง 11 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นเกมนี้ก่อนนะ กดตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็เราต้องเล่นนะครับ โดยการที่เรานั้นต้องวางนะ วาง อะไร วางบล็อก เห็นไหม มันจะเลื่อนไป กด 1 ครั้ง แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตของเขานี่นะ แล้วก็วางให้มันซ้อนกันให้มันตรงกันด้วย ถ้ามันหล่นหรือไม่ก็ตกลงมาเราก็จะแพ้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมวางได้ 2 ชิ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ 3 ชิ้น แล้วก็ 4 ชิ้นนะครับเราก็เล่นต่อไป สังเกตว่าตอนนี้นะผมมีอยู่ที่ 15 ตัวแล้วนะ เพิ่มขึ้น นะครับ มันต้องใช้สมาธิมากเลยนะ ตอนนี้ผมพูดด้วยแล้วก็เล่นด้วยนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการ รบกวนสมาธิหรือเปล่า แต่ว่าขอพยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ โอ้โห ตกแล้วทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเราพลาด1ครั้งคือไม่เป็นไรนะครับผม อันนี้2ครั้งคือแพ้เลยนะ ถ้าแพ้คือเราต้องเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมได้ทำนะครับ สกอร์อยู่ที่ 7 นะครับ แล้วก็ได้รับตั๋วอยู่ที่ 40 นะครับ ก็รวมจากข้างก่อนคือ 546 ตอนนี้เป็น 586 นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นสักครู่หนึ่งนะ โอเค ตอนนี้เวลา 6:12 นาทีนะครับ โอเคครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมก็ทำคะแนนได้ที่ 766 คะแนนแล้วนะครับผมนะ จากการที่เล่นแอปนี้แล้วก็เล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปที่ผมจะมาแนะนำก็คือเกม Galaxy Tag นะ Galactic นะ Galactic ไม่ใช่ Galaxy นะ คือเกมนี้เลยทุกคนนะ เกมนี้ผมค่อนข้างที่จะเล่นโอเคเลยนะ เพราะว่าได้4ดาวแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะ แต่ว่าเกมนี้นะครับ มันจะทำให้เราเวียนหัวหน่อยเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เป็นอุกกาบาตนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็กดแล้วก็ซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ กดค้าง2อันนะครับ อันนี้กดซ้าย แล้วก็กด2อันนะครับ ก็คือ2ข้างนั่นเองนะ แล้วก็ปล่อยนะครับ ผมก็เล่นแบบนี้ไปนะ ก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เขาก็จะสอนก่อนเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มันก็จะสอนวิธีการเล่นก่อนนะครับ นี่ก็แตกไปนะ โอเคครับ ผมก็ได้รับเพิ่มมาอีก 22 ตัวด้วยกันนะ เคล็ดลับในการเล่นแอปนี้นะ เพื่อใครจะเล่นนะ มีคนเล่นแค่ 10 วันก็สามารถถอนเงินได้นะ เพราะว่าถอนเงินในแอปนี้นะครับ ก็คือนะครับ อยู่ที่1ล้าน 1 ล้านแต้มนะครับ หรือ 1 ล้านตัวนั่นเองนะ ตัวตรงนี้คือ 1 ล้านนะครับผม เราก็สามารถถอนเงินได้ โดยที่เขาเล่นนะ เขาสะสมตัววันละ 100,000 ตัวนั่นเองนะ ครบ 10 วันก็ 1 ล้านตัวด้วยกันนะครับ ก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ในธนาคารอยู่ที่ 130,000 ตัวนะครับ แล้วก็ที่ผมไปแลกแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเมื่อกี้คือ 4 ดอลลาร์กว่านะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 500,000 ไอ้ 400,000 กว่าตัวนะครับ ไอ้ 500,000 ตัวนะ ก็สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วครับ จากแอปนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมขอจริงจังเลยนะครับผม เอ้ย เอาใหม่ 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 ขอเอาใหม่สักตาหนึ่งนะครับผมนะ ขอแก้หน่อย ผมเล่นนะครับ ทำได้ดีที่สุดอยู่ที่ 100 นะครับผมนะ สกอร์อยู่ที่ 100 นะครับ เอาใหม่นะครับผมนะ เอาใหม่เนาะ ตาสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ผมเล่นใหม่ตอนที่ผมไม่อัดคลิปแล้วกัน ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย แล้วก็รู้สึกสติสมาธิไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านที่ 9 นะครับผม อันนี้ก็ด่านที่ 10 พอขึ้นที่ด่านที่ 10 มันก็จะเพิ่มเลเวล ไม่ใช่สิ มันจะเพิ่ม speed ใหม่นะ จะทำให้ยานของเรานั้นนะครับ มันจะทำให้ยานของเรานั้นขับเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็นะครับผมนะผมเล่นตอนนี้นะครับจนถึง800แต้มนะครับเดี๋ยวผมจะปั้นให้ถึง 1,000 แต้มแล้วก็ผมก็จะหยุดนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมนะก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำแต้มนะครับอยู่ที่ 1,100 1,227 แต้มนะครับก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับผมโอเค ก็ สำหรับนะครับผมของแอปนี้นะครับผมมีนะครับเกี่ยวกับสรุปข้อดีนะครับของแอปนี้ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนนะครับเราแค่เล่นคนเดียวเราก็สามารถที่จะ ทำคะแนนได้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าการที่เราแนะนำเพื่อน1คนเราก็จะได้รับไป 2,500 แต้มนะครับ เหมือนตอนนี้ถ้าผมไม่ได้แนะนำเพื่อนผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับโดยการที่เราเล่นเกมแค่คนเดียวก็ได้เหมือนกันนะ 2,500 แต้มนะครับแล้วก็แอปนี้คือแค่เราเล่นเกมเฉยๆนะครับแล้วก็มีเกมเยอะแยะมากมายนะอย่างที่เราดูตอนนี้แล้วก็เราสามารถจะไปโหลดเพิ่มได้โดยการที่กดที่ More Game ตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีแอปอื่นๆที่มาจากค่ายของ Win Game นะครับเขาเขียนว่า Pub Win Game Inc ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามที่เราเลือกเล่นนะครับที่เราดาวน์โหลดเล่นนะครับในส่วนนี้ก็จะมารวมที่เดียวกันนั่นเองนะครับผมนะก็จะทำให้เรานั้นมีคะแนนเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือว่า เล่นแอปอะไรนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือจะทำให้เรานั้น มีคะแนนเยอะขึ้นจากการที่เราไปเล่นนะเรานะครับถ้าเราเบื่อนะครับจากแอปหรือไม่ก็เกมในส่วนของ Big Time เมื่อกี้เราก็สามารถที่จะไปเล่นในแอปอื่นได้เหมือนกันที่เป็นของ Win Game ก็จะมาสะสมอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะมานำมาถอนเงินได้เช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็มีข่าวสารประมาณนี้ในการที่จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Big Time ที่สามารถถอนเงินได้จริงเข้าสู่บัญชี PayPal นะครับสำหรับใครที่ไม่จำเป็นไม่ชอบนะครับในการแนะนำเพื่อนหรือไม่อยากแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะมาร่วมเล่นแอปนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชี Facebook แล้วก็ ดำเนินการเล่นเลยนะครับลุยเลยนะครับผมนะก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรหรือแอปอะไรนะครับก็อย่าลืมมากดติดตามช่องของ ANC Studio ด้วยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ